สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวกับไม่นะจ๊ะเย้เย้สำหรับวันนี้เพื่อนๆจ๋าโอ้ยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับผมที่แบบว่าตื่นเต้นนะครับกับข่าวข่าวของเล่นนะเพื่อนๆนะนะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆครูมวลรอการเปิดตัวนะครับภาพโปรโมทของเจ้าตัวนี้นะครับมาสองวันแล้วนะครับผมกับ งานของค่าย Hot Toys เนาะนะครับผมกับเจ้า RoboCop สองนะจ๊ะนะครับผมในเวอร์ชัน die-cast ด้วยนะ นะครับ ก็สำหรับงาน Hot Toys ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะจัดที่ไหนยังไงเนาะแต่ว่าเห็นว่าโปรโมทกันมา วันสองวันแล้วเนาะนะครับมีตัว prototype มีภาพโปรโมทอะไรออกมาได้หลายอย่างแล้วก็เดี๋ยวจะเกิดจะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามั้งถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับงานมันจะจัดเมื่อวันที่ยี่สิบห้านะครับแต่ทีเนี้ยนะครับวันนี้เนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับผมก็ปล่อยภาพโปรโมทเจ้า RoboCop ตัวนี้มาโอ้โห ถูกใจครูมวลมากๆเพื่อนๆนะครับคือครูมวลเลยตื่นเต้นเลยนะครับเกิดอาการตื่นเต้นนะครับก็เลยต้องมาทำคลิปแบบ react นิดนึงว่าครูมวลชอบมากๆแล้วก็ยิ่งเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆยิ่งแบบ จี๊ดใจจี๊ดใจมากๆเลยนะครับตัวนี้ดูทรงแล้วเหมือนครูมวลจะโดนด้วยนะเออดูทรงเหมือนจะโดนด้วยเว้ยเพื่อนๆนะครับผมกับงานของค่าย Hot Toys เนาะหนึ่งต่อหกนะครับก็ RoboCop ภาคสอง ตัวนี้ก็น่าจะเป็น <laughs> จะว่าเป็นการย้อมไหมก็ก้ำกึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับเพราะว่าเนี่ย เรามองจากภาพนี้เราจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงเลยล่ะนะครับก็คืออันดับแรกเลยเนาะก็คือส่วนที่เป็นปาก ปาก RoboCop เปลี่ยนแน่ๆนะครับคือปากเปลี่ยนแน่ๆเลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่าด้านในจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างเนาะมาจากภาพนี้เลยเพื่อนๆนะครับผมก็เป็นหนึ่งภาพที่สวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็ถ่ายออกมาได้ feel RoboCop มากๆแล้ว RoboCop ภาคสองเนี่ยมันต้องสีแบบนี้เลยอ่ะสีลักษณะแบบนี้ก็ท่าทางลักษณะแบบนี้เลยนะจ๊ะ นะครับเป็นฟ้านะครับเป็นฟ้าขุ่นๆฟ้าแบบฟ้าจัดๆเลยนะครับมันไม่มีความเป็นสีขาวของชุดแล้วไม่มีความเป็นเทาๆแล้วเป็นฟ้าเลยอ่ะอมม่วงนะครับผมสวยงามมากนะจ๊ะนะครับนี่เลยจ้าโอ้โห กับท่าประจำของเฮียแกนะท่ายิงปืนนะแกนะ ทีนี้เพื่อนๆพอมันเปลี่ยน ปั้นปากใหม่มันก็เลยรู้สึกแบบมีความแปลกๆนะแว็บแรกที่เห็นผมจะรู้สึกมีความแปลกๆพอสมควรเลย เนี่ย มันจะแปลกๆนิดนึงนะครับแต่ว่าเฮ้ยดีแล้วดีแล้วที่ปั้นใหม่ นะครับเพราะว่า RoboCop สองตัวที่ผ่านมาทั้งเวอร์ชันแรกที่เป็น die-cast แล้วก็เวอร์ชันที่สองที่เป็นที่เขาตั้งชื่อว่า RoboCop สามน่ะ มันเป็นตัวเดิมกันเลยปากก็ปากอันเดียวกันเลยเนาะไอตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วแล้วอันนี้สีคือกระโดดเลยนะกระโดดจากสองตัวนั้นมาอย่างรุนแรงมากๆเพราะว่ามันเป็นสีของภาคสองเลยไงซึ่งเป็นสีที่ครูมวลนั้นรอคอยมากๆครูมวลเป็นคนที่ชอบ RoboCop ภาคสองแบบเข้าจิตเข้าใจเข้าเส้นเข้าเลือดมากๆนะครับอืมเป็นคนที่ชอบมากๆไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับเป็นคนที่ชอบ RoboCop สองมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าจะ RoboCop เนี่ยถ้าจะดูดูในในหนังอ่ะถ้าดูหนังแบบ แบบในในเครื่องอะไรเงี้ยหรือว่าในโทรศัพท์เนี่ยดูบ่อยๆซ้ำๆก็จะเป็น RoboCop สอง จะดูจะดูวนบ่อยมากไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันแต่ว่าชอบและรักแกมากนะครับก็นี่แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมาในรูปแบบที่มีหัวของอเล็กเมอร์ฟี่แบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะ หัวเนี่ยไม่มั่นใจว่าปั้นใหม่ไหมหรือเป็นหัวไอตัวที่เป็น ตัว damage อะนะครับแต่เหมือนกับว่าทำสีออกมาได้ดีขึ้นนะ นะครับปากจู๋ๆด้วยนะครับคือ RoboCop ภาคสองนะครับมันจะมีช็อตที่แกนั่งบนเก้าอี้เนาะแล้วแกก็แบบออกมาคุยกับกับแบบกับอดีตเมียแกประมาณนั้นนะเนาะแล้วก็มาในเวอร์ชั่นแบบนี้เนี่ยยืนอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ย นะครับแล้วตอนแรกนะครับผมก็มองว่าเออเฮ้ยแถมหัวมาคุ้มนะ คุ้มเลยไม่ได้แถมมาแค่ปากแล้วมีหัวมามีหัวเปลี่ยนมาให้ด้วยซึ่งแบบเออโอเค โอเคเลย นะครับ นี่ภาพนี้ภาพนี้เอาใจครูมวลไปเลย นะครับเพราะว่าภาพนี้คือเป็นมุมที่ถ่ายได้ดีมากๆแล้วก็จัดโพสท่าได้แบบ ถูกจริตครูมวลที่สุดเลย RoboCop มันต้องท่านี้เลยว่ะเพื่อนๆนะครับแล้วมากับปากที่แบบ ปากที่แบบว่าโคตรเฟี้ยวปากเนี่ยมีปากแบบเบะๆเหมือนปากแบบ อะไรประมาณนี้แบบเนี้ย แล้วก็จะมีความย่นของกล้ามเนื้อตามใบหน้าซึ่งเออ ให้ไม่ได้อย่างนี้ดีวะเฮ้ยชอบเลยอ่ะแล้วมุมเนี้ยเพื่อนๆจะเนี่ยเราดูเผินๆเนี่ยมันแทบไม่เป็น ของเล่นฮอตทอยเนาะ เนี่ยพอเราไม่เห็นพวกรอยต่อไอ้ตรงจักรแล้ มันเหมือนเป็นเป็นคนใส่ชุดในหนังเลยอ่ะ โอ้โหสีงานจริงๆให้มันได้อย่างนี้เนาะ ถ้าได้อย่างนี้จริงๆกรี๊ดกันนะแต่ตัวนี้คุณว่าคุณว่าจะโดนอยู่นะ ว่าจะโดนอยู่แต่ขอดูราคาอีกสักทีว่ามันจะประมาณหมื่นเท่าไหร่แต่หมื่นแน่ๆเดี๋ยวนี้ฮอตทอยอะไรแม่งก็เป็นหมื่นไปหมดแล้ว นะครับเนี่ยปากแม่งคือได้มากอ่ะ แล้วยิ่งเขาถ่ายเขาถ่ายแบบว่ามีแสง สาดทั้งสองฝั่งเราจะเห็นเนี่ยเราจะเห็นพวก ลายกล้ามเนื้อของ ของ พวกหน้าเขาอะเนี่ย RoboCop แกจะต้องมีไอ้ส่วนตรงเนี้ยคือคนที่ใส่ชุดแกจะผอมๆแล้วหน้าแกจะเดฟมากนะครับแล้วมันจะมีไอ้ส่วนที่เป็นเหมือนกับเป็นร่องร่องแก้มที่มันจะลึกๆอะเออเนี่ยแล้วปากอันนี้คือเป็นปากแบบ แบบบิบิปากแบบแบบ แบบเท่อะเออเอาว่าว่าเท่อะปากเนี้ยเออปากของ RoboCop ภาคสองเลยปากเฉพาะเลยอะโอ้โห ละเอียดขนาดนี้ต้องโดนกันแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับนี่ แล้วด้วยความที่ผมเองก็เคยเล่นมันมาไอ้ Hot Toys RoboCop เนี่ยผมเลยรู้แล้วว่าจริตมันเป็นลักษณะแบบไหนผมก็มองว่าเฮ้ย ก็น่าซื้อเอาไว้สักตัวหนึ่งเป็นพระประธานแล้วก็ไอตอนที่ผมดูภาพแรกๆนะที่เขาโปรโมทมาวันนี้ผมก็แบบลุ้นนะว่าผมอยากเห็นรอย damage มากว่า damage จะเปลี่ยนไหมแล้วเนี่ย damage แม่งเปลี่ยนจริงๆครับเพื่อนๆนี่เลยจ้านะครับโอ้โหบ้าไปแล้ว ผมว่าน่าจะเป็นรอย damage ของ RoboCop ที่เท่ที่สุดแล้วเท่าที่เคยดูในหนังมานะครับแหมที่หัวนี่แบบขีดซะเท่นะขีดเป็นลายแบบสายฟ้าฟาดตัว เอส ซะด้วยนะครับแล้วก็รอยบุ๋มตามตัวนะครับซึ่งแบบ เป๊ะจ้าแล้วนี่ปากอีกอันนึงปากอีกอันนึงที่ปากแบบตอนที่แกกำลังจะแบบว่า จะทุบหัวเนี่ยทุบหัวไอ้เจ้าเคนไอ้มันไอ้มันสมองมันนะ โดนใจ โดนใจมาก โดนใจครูมวลมากๆ แล้วก็นี่ครับ damage เห็นชัดๆเนาะเนี่ยรอยยิงกระสุนของเคนที่ยิงโดนโดนโรบอคอปแล้วก็ พอมันเป็นงาน Hot Toys เนี่ยเรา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 มั่นใจเรื่องของสีได้เลยว่า <coughs> มัน work แล้วก็เฟี้ยวแน่ๆคือ RoboCop สอง ผมมีเป็น Mafex เนาะไอตัวเนี้ยนะครับมันก็อาจจะไม่ได้ละเอียดอะไรขนาดนั้นเนาะนะครับแต่พอเป็นของ Hot Toys มันก็ up scale แล้วก็ up แบบ high-end ขึ้นมา ผมก็เชื่อว่าการทำสีอะไรต่างๆ material ต่างๆ ก็น่าจะดีขึ้นแน่ๆอยู่แล้วนะครับ นี่เรามาพร้อมปืนนะครับ ปืนในตอนท้ายเรื่องด้วยนะครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็นมันสมองของเคนด้วย โอ้ สวยงาม เนี่ยผมชอบภาพนี้มากเลยก็ทำออกมาได้แบบคือลือมากอะ่ะ นี่ อือหือ อุ้ย นี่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 อันนี้เห็นชัดๆโอ้โหรอยแบบ รอย damage มันชัดเกินนะครับทำออกมาได้ดีมากเนี่ย แล้วผมเป็นคนที่ชอบ RoboCop ในเวอร์นี้มาก ถ้าผมได้ได้มาจริงๆ ผมคงจะทำสลับเปลี่ยนกับแบบเวอร์ชันปกติบ่อยๆ โดยเฉพาะไอ้หน้า damage ผมชอบแกมากเลยเว้ยแบบถูกใจอ่ะนะปืนนะครับปืนนี้ผมก็โอเคแหละ แต่ผมก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ ผมชอบแค่ปืนสั้น RoboCop มากกว่านะนะครับ แต่นี่มีมาก็ดีถือว่าโอเค ผมมองว่าเป็นหนึ่งหนึ่งตัวที่ แถม option มาใช้ได้นะครับ ในกิมมิคในหนังครบถ้วนเลยนะครับ ทั้งปืนนะครับ แล้วก็หัวที่เป็นแบบว่าอเล็กเมอร์ฟี่เนาะแล้วก็มีส่วนที่เป็น มันสมองเคนด้วยนะครับ แล้วก็มีปากที่แบบว่าเป็นในจริตหนังในภาคนั้นๆน่ะ อืมเนี่ยแล้วก็มีจริตปากที่แบบว่ากำลังพูดเผยอพูดอะไรประมาณเนี้ยเหมือนช็อตที่แกกำลังจะโดนเอาเลื่อยฟันที่ที่ท้องอ่ะมันก็ได้อยู่นะได้ feel นั้นเหมือนกันนะเออเนี่ยผมลุ้นนะตอนแรกผมแบบ เฮ้ยถ้ามึงทำมาเนี่ยมึงจะทำมาเวอร์ชันกระสือนี่กรี๊ดกันนะ แต่ว่าเวอร์ชันกระสือถ้าทำมาก็ก็ลุ้นยากนะเพื่อนๆเนาะน่าจะขายกันยากพอสมควรเพราะเวอร์ชันนั้นมันกับต้องคนที่เข้าเส้นเข้าเข้าเลือด RoboCop จริงๆอ่ะสำหรับเวอร์ชันนั้นแต่ถ้าทำมาผมก็กรี๊ดนะ เพราะผมเอง <laughs> ผมเองเป็นคนที่จะชอบ RoboCop ในเวอร์ชันกระสืออันนั้นมากเว้ยผมเป็นคนที่ชอบมากๆนะครับผมถึงมี Mafex ตัวนั้นไงนะครับ อืมนี่ สวยซีดซีดตัวนี้ซีดเลยเนี่ย พอมามองมุมนี้เพื่อนๆผมเลยรู้สึกมองว่า เอ๊หน้านี้น่าจะเป็นหน้าเดิมของตัวที่เป็น damage หรือเปล่านะครับแต่ผมไม่ได้ว้าวตรงนั้นผมว้าวไอ้ส่วนเนี้ยด้านหลังตรงนี้ นี่คือ detail ที่ผมต้องการเห็นไหมครับเนี่ยไอ้พวก detail พวกเนี้ย เนี่ยผมว้าวพวกนี้มากกว่า ผมไม่ค่อยว้าวกับไอ้รอยหน้าอเล็กเมอร์ฟี่เท่าไหร่เพราะเราเคยเห็นแล้วเนาะเราเห็นในตัวไอ้ตัวที่เป็น damage ที่เป็นเวอร์เวอร์ชันที่เป็นที่มันไม่ใช่เป็น die-cast มาแล้ว แต่ผมว้าวไอ้พวกนี้เนี่ยเนี่ย detail พวกเนี้ย Hot Toys อ่ะแล้ว Hot Toys ด้วยมันจะต้องทำออกมาได้แบบจัดจ้านแน่ๆเลยว่ะเนี่ยคือบ้าบอคอระคังเพื่อนๆดูสิ ไอ้ยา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  คืออย่างนี้เพื่อนๆ ครูมวลมีจุดเปลี่ยน นิดนึงตรงที่ว่าตอนนี้จะเพื่อนๆจะสังเกตว่าตอนนี้คลิปครูมวลหายหายไปนะครูมวลไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปแล้วก็ไม่ค่อยมีของเล่นอะไรที่ถูกใจถูกจริตครูมวลสักเท่าไหร่ก็เลยเงียบๆนิ่งๆหายไปนะครับไม่ไม่ได้มีอะไรนะยังคงทำช่องต่อแต่ทีนี้ครับก็จะมาปรับเปลี่ยนตัวเองเกี่ยวกับการซื้อของเล่นตรงที่ว่าเราอยากจะมาเก็บอะไรที่ เป็นเป็นเป็นตัวตนจริงๆและจะไม่เก็บอะไรที่เล่นไปเรื่อยแล้วนะครับจะแบบว่าคือไม่ไม่อยากที่แบบซื้อมาแล้วขายไปเบื่อแล้วอะนะครับก็จะพีหรือว่าอยากจะ ซื้ออะไรที่แบบว่าเป็น character ที่เราแบบว่า พูดได้คล่องปากพูดได้สนิทใจอย่างพวกไรเดอร์อย่างพวกเนี่ย RoboCop อะไรที่มันเป็นจริตเก่าๆแบบเนี้ยอะไรที่เป็นใหม่ๆที่มันไม่ไม่ไม่ แค่ประทับใจหนังอ่ะอาจจะไม่จะอาจจะไม่ซื้อ figure แล้วเออก็เลยจะมาเก็บอะไรแบบนี้ดีกว่าก็เลยมาเดินสายหนึ่งต่อหกด้วยแต่หนึ่งต่อหกตัวนี้ครูมวลจะเก็บเพียงแค่ไอคอนของวัยเด็กของตัวเองเท่านั้นเองเช่นอย่างพวก ตัวแรกที่ pre ไปแล้วนะครับก็กำลังผ่อนจ่ายเรื่อยๆคือเจ้า Predator ภาคหนึ่ง Jungle Hunter เนาะแล้วก็อยากจะตามเก็บคนเหล็กสองที่เป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็เนี่ยตัวเนี้ยผมว่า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 ผมโดนนะ นะครับก็เลยจะมาเก็บอะไรที่เป็นแบบนี้ที่เป็นแบบ iconic ในของตัวเองในวัยเด็กอ่ะ ที่เป็นภาพจำภาพติดตาจริงๆอ่ะอ่านี่ครับนี่คือสามปากที่เขาแถมมาก็จะมีปากธรรมดาปากพูดแล้วก็ปากที่แบบว่ากำลังแบบพยองนะนะครับผม ปั้นปากใหม่หมดเลยและจังสังเกตว่ามันจะมีรอยย่นที่ชัดเจนเนาะเนี่ยมีรอยย่นที่เพิ่มขึ้นเข้ามามันไม่ได้เป็น RoboCop ในในในภาคแรกที่เราเห็นมันจะมีมันจะเป็นเรียบๆเนาะอันนี้คือจะมีแบบ texture มีรอยย่น แล้วพอเป็น Hot Toys เราไว้ใจได้เลยว่างานละเอียดแน่นอน แต่สีนี่คือจี๊ดใจครูมวลมากนะครับฟ้าอมม่วงแบบนี้นี่คือถูกต้องที่สุดเลย นะครับต่อไปอะไรต่อนี่นะครับก็เหมือนเดิมเนาะกิมมิคก็คือซองเก็บเก็บปืนที่ขายังคงเล่นได้เหมือนเดิมแต่อันนี้จะทำสีดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้แต่ผมว่า body เป็น body ตัวเดิมมาแหละนะครับแต่แค่ว่ามามาย้อมสีใหม่ก็โอเค RoboCop ก็มีมันก็มีแบบนี้ปะเออมันก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ปะเออใช่ปะอืม นี่นี่นี่ก็เปรียบให้ดูระหว่างแบบ damage กับไม่แบบแบบแบบเกราะที่ยังสมบูรณ์เนาะ ก็สวยกันไปคนละแบบแต่ที่ถูกถูกใจครูมวลแน่ๆก็คือโดนใจทั้งคู่เลยนะจ๊ะนะครับอืมนี่นะครับนี่คือทั้งหมดของตัวนี้คือ RoboCop สอง ถูกใจจี๊ดใจมากๆเลยตัวนี้ พูดเลยครับว่าโดนแน่ๆก็คงจะ ขอดูราคาก่อนอีกทีว่าเขาไปหมื่นขนาดไหนอันนี้เป็น เป็นแบบธรรมดากับอีกอันนึงที่เป็นแบบมีนี้เนาะ special นะครับที่มีแถมเป็นการ์ดอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าไอ้การ์ดนี่มัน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 วิเศษอะไรยังไงเพราะว่าเดี๋ยวคงมีคนมาอธิบายในในเพจต่างๆให้เราได้ฟังเองแหละนะครับ แต่ถ้ามันราคาแบบว่าอ่าหมื่นต้นจะดีมากเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้มาดูผมขออนุญาตไหลไปยาวนะสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆอาจจะไม่มีการตัดต่อภาพเพิ่ม insert อะไรนะครับ เพราะว่าไปเรื่อยๆเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนที่เป็นโรโบเคน โรโบเคนก็เปิดตัวเช่นกัน ผมต้องสารภาพตรงๆว่าผมเพิ่งรู้ว่ามันชื่อโรโบเคน ผมเรียกมันเคนมาตลอด ผมไม่เคยเรียกมันโรโบเคนเลยนะครับออกมาชื่อโรโบเคนเหรอนะครับ แล้วก็โรโบเคนเนี่ยตัวเท่าบ้านเลยนะครับผมตัวมึงใหญ่มาก มึงเอาเท่าสเกลโรโบคอปในหนังเลยอะ่ะ บ้าบอคอระคังข้างฝาไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าใหญ่มากนะ ส่วนโรโบเคนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพจำวัยเด็กที่เป็นหุ่นยนต์ที่ผมกลัวมากวัยเด็กในตอนที่ผมดูผมสยองกับมันมาก แต่พอผมโตขึ้นอายุขนาดนี้ผมรู้สึกผมแบบเฮ้ยผมชอบมันนะ character เนี้ยรู้สึกมันมันดูไม่สมบูรณ์แบบอะแต่มันก็มันคงจะเป็นภาพจำเราด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ก็เลยแบบว่าเฮ้ยผมชอบนะ ผมชอบมันเหมือนกันนะเนี่ยพอมายืนเทียบโรโบคอปคือโรโบเคนจะ สี่สิบ เซนเนาะโรโบคอปมัน สามสิบ เซนอยู่แล้วนะครับก็สูงขึ้นมาอีก step หนึ่งก็เหมือนจะหนึ่งต่อสี่ไหมถึงไหมดันไปถึงหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งต่อสี่ไหมสเกลนี้ผมไม่แน่ใจว่าว่าตรงตามในหนังไหมแต่ผมมองว่าโรโบเคนตัวนี้ใหญ่เอาเรื่องแล้วก็กูมันคงไม่โดนนะเพราะว่ามัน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 ไม่ไหว ผมว่าโรโบเคนเนี่ยน่าจะไปถึง สามหมื่น แน่ๆแพงแน่ๆเพราะตัวมันใหญ่แล้วก็มันเป็น die-cast ด้วยจ้าแม่เจ้าสี่สิบเซนแล้วเป็น die-cast มึงเอ้ยมึงเอ้ยใหญ่โตขนาดไหนวะเนี่ยเลยอ่ะเรา Hot Toys ด้วยเนาะความเล่นปึ๊กปักเนี่ยแล้วก็ detail เพื่อนด้วยดูดิโอ้ detail แม่งบ้าบอมาก detail แม่งบ้าบอเกินนะครับผมรู้สึกแบบ detail โหดมากอะสำหรับตัวนี้นะนะครับเนี่ยมันเหมือนนะมันมันมันใช่มันใช่เคนเลยอะโอ้โหก็นี่ยิ่งเอามาเล่นกับโรโบคอปตัวนี้แบบเป๊ะเลยเนี่ยเอามาเข้าฉากแบบนี้เป๊ะเลยใช่เลยก็เป็นในหนึ่งอีกหนึ่งสอง character เลยเนาะที่เป็นเป็นภาพจำวัยเด็กครูมวลเพราะว่าโรโบคอปที่ครูมวลดูครั้งแรกคือโรโบคอปภาคสองนี่แหละแล้วก็ครูมวลเป็นภาพติดตาอย่างที่บอกว่าเราเปิดโลกทัศน์เราด้วยโรโบคอปภาคสองแล้วแบบไอตัวฟ้าๆเนี่ยมันเป็นเป็นอะไรที่แบบว่าถูกใจตั้งแต่เราเราเป็นเด็กแล้วแล้วก็ไอเคนเนี่ยมันก็เป็นวายร้ายที่แบบว่าตอนเด็กก็กลัวแต่โตโตมารู้สึกว่าชอบและเท่มากไอโรโบเคนเนี่ยนะครับอืมไอหุ่นติดยาเออหุ่นอะไรมียาด้วยนะครับก็สวยดีสำหรับสองตัวนี้นะครับก็วันนี้เลยเพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆแล้วก็ทำให้ครูมวลตื่นเต้นแล้วก็หวือหวาพอสมควรแล้วครูมวลรู้สึกว่าเออโรโบคอปเนี่ยน่าจะโดนโดนแน่ๆสำหรับครูมวลนะครับเพราะว่าดูจากทรงแล้วไม่น่ารอด damage นี้รุนแรงซะเหลือเกินก็อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับว่าหลังจากนี้จะเริ่มเก็บอะไรที่เป็นลักษณะแบบนี้แล้วอาจจะตัวใหญ่หน่อยอะไรหน่อยแต่ก็ขอให้เก็บเป็น iconic ที่ตัวเอง happy กับมันละกันพื้นที่ไม่เอาเอาเอาเท่าที่พื้นที่เราพอที่จะเก็บได้อะไรประมาณนี้เนาะนะครับตัวหนึ่งหนึ่งตัวสองก็ยังคงเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าคงจะเก็บเป็นเป็นแค่บางอย่างบางตัวเท่านั้นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็สำหรับครูมวลในตอนนี้นะครับเพราะว่าเอออยากจะมาเล่นอะไรที่เป็นลักษณะแบบนี้บ้างแล้วแต่ก็คงไม่ได้เก็บอะไรเยอะแยะมากมายเนาะเอาเพียงแค่เป็นตัวที่มี ความทรงจำร่วมกันในวัยเด็กละกัน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้าเอาหยิบขึ้นมาตั้งมาวางมาจับขยับก็ทำให้รู้สึกว่ายิ้มและน้ำตาปิประมาณนั้นว่าแบบเออเราได้จับแล้วเราได้เล่นมันแล้วนะครับขอให้งานจริง RoboCop ตัวนี้เป็นสีแบบนี้จริงๆเถอะนะสาธุขอเลยจังนะจ๊ะ <laughs> นะครับผมผมกลัวจังเลยเนี่ยก็รอดูวันเปิดตัวงาน prototype ในวันที่ ยี่สิบห้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับรอดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวคงมีภาพไหมเราดูกันนั่นแหละแต่สำหรับนี้คงตื่นเต้นแล้วก็ตัวเนี้ยโดนและซื้อมากๆนะจ๊ะอ่ะโอเคก็ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมารอดูอีกทีนะครับว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรนะครับมาป้ายยางอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าจ้าสำหรับวันนี้ครูมวลไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย